เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวดีคูณล้านสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราในทันทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัปเดตล่าสุดของพรพรรณเกิดปราชญ์ครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของชมพู่เนี่ยดีวันดีคืนเลยครับกับโอร์แลนโดวาลคิรีทุบสถิติมากมายครับทำผลงานในปีแรกบนดินแดนลุงแซมได้แบบโอ้โหพลิกความคาดหมายนะครับทั้งการเป็นตัวเซตเตอร์ระดับท็อปของลีกกลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการแอสซิสต์ให้เพื่อนทำแต้มจนวันนี้ครับออร์แลนโดวาลคิรีกลายเป็นทีมจ่าฝูงของการแข่งขัน พี วี เอฟ ไปเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนครับณปัจจุบันเนี่ยลีก พี วี เอส กำลังขยายฐานคนดูนะครับต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่ที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราไปเล่นในอเมริกาหลายคนเนาะอย่างปิยะนุช แป้นน้อยเองก็ไปเล่นกับ แอล โอ วี บี ลีกเนาะซึ่งก็โอ้โหนั่นก็เป็นจ่าฝูงเหมือนกันนะแล้วก็เป็นที่เลื่องลือเป็นที่พูดถึงเยอะล่าสุดน่าสนใจครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเองอยากจะรู้อนาคตของพรพรรณเหมือนกันเพราะว่าตอนเปิดตัวกับสโมสรออร์แลนโดวาลคิรีเนี่ยก็ข่าวก็ออกมาอย่างชัดเจนว่าทีมดังอย่างวาลคิรีเนี่ยมีการเซ็นสัญญาหนึ่งปีก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นนะครับซึ่งอ้างอิงนะครับจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเนาะที่แกเนี่ยมีการอัปเดตสถานการณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกต่างประเทศอย่างต่อเนื่องคือโค้ชอ๊อตแกเนี่ยนอกเหนือจากภารกิจในการพัฒนาผู้เล่นระดับเยาวชนในรั้วของทีมชาติไทยแล้วเนี่ยนะครับแกก็ยืนยันชัดเจนนะว่ายังคงติดต่อแล้วก็สื่อสารกับบรรดานักกีฬาซีเนียร์รุ่นพี่ที่ออกไปเล่นณลีกต่างประเทศนะครับหลักๆก็คือให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำในทิศทางของการเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพในต่างประเทศประเด็นหนึ่งที่ผมจับใจความได้สำคัญเลยก็คือการที่โค้ชอ๊อตเนี่ยบอกว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือบรรดารุ่นพี่ซีเนียร์ที่เก็บกระเป๋าเดินทางไปเล่นณลีกต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยต่างก็ทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับตามเป้าหมายแต่สิ่งที่ดูจะเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษก็คือกลุ่มผู้เล่นที่ไปเล่นอยู่ในลีกของสหรัฐอเมริกานะครับโค้ชอ๊อตบอกว่าทั้งตัวปิยะนุช แป้นน้อยนะครับรวมไปถึงพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยถือว่าได้รับโอกาสทองเลยนะเพราะว่าการไปเล่นในลีกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยธรรมชาติของลีกอเมริกามีความเรียกว่าตบกันหนักตบกันแรงนะครับแล้วก็ต้องเผชิญกับผู้เล่น สูงใหญ่เสิร์ฟดี ซึ่งมันจะเป็นการยกระดับนะครับนักกีฬาสาวไทยของเราได้มากนะครับโค้ชอ๊อตยังแสดงอาการประหลาดใจด้วยนะครับที่โอ้โห ปิยะนุช แป้นน้อยนี่ก็กลายเป็นลิเบโร่คนสำคัญนะครับของทีมแอตแลนตาจนตอนนี้ ทีมอ่ะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ที่ชอบและเซอร์ไพรส์มากๆก็คือในส่วนของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่โอ้โห ได้รับโอกาสดีมากๆในการไปเล่นในลีกของอเมริกาแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนี่คือสิ่งที่โค้ชอ๊อตเองยืนยันการันตีออกมาว่าเนี่ยโอกาสทองมากนะครับและแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมเงี่ยหูฟังอยู่ก็คือการที่โค้ชอ๊อตออกมาอัปเดตนะสำหรับอนาคตของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกของสหรัฐอเมริกาคือเล่นดีขนาดนี้เนี่ยจะได้อยู่ยาวหรือไม่ซึ่งโค้ชอ๊อตแกบอกมานะครับในการสัมภาษณ์ว่า สาวไทยของเราเนี่ยน่าจะอยู่สองปี หมายความว่า มันก็ชัดเจนนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นพรพรรณอยู่ยาวในลีกของสหรัฐอเมริการวมไปถึงปิยะนุช แป้นน้อยด้วยนะครับซึ่งโอ้โห เรียกว่าน่าจะเป็นข่าวดีมากๆเลยผมว่าลีกอเมริกาเหมาะกับสาวไทยนะแล้วก็เป็นลีกที่ เล่นแล้วรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเก่งขึ้นมันเจ๋งขึ้นจริงๆและไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งอเมริกาอย่างเดียวนะหลายคนอาจจะสัมผัสได้เวลาที่สาวไทยของเราไปเล่นในลีกยุโรปเนี่ยกลับมาก็ดีขึ้นนะอย่างเคสของโมเมธนชาเนี่ยนะครับไปเล่นยุโรปแป๊บเดียวกลับมาเกาหลีนี่กลายเป็นสตาร์ตัวหลักไปเลยเช็คเช่นเดียวกับน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับก็ต้องยอมรับว่านี่ก็ดีของจริงนะครับไปเล่นในลีกของเยอรมันเล่นทีมใหญ่ก็เป็นจ่าฝูงแล้วก็ไม่ได้เป็นจ่าฝูงแค่ไปมีส่วนร่วมมีชื่อกับทีมเท่านั้นนะครับได้รับโอกาสลงสนามนะได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ถึงขั้นไประดับท็อปก็คือเป็น เอ็ม วี พี ประจำเดือนกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับสาวไทยของเราที่อย่างที่บอกแหละว่าณตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ผมพูดได้เลยนะครับว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นปีที่เข้มข้นสุดๆเพราะมันจะเป็นฤดูกาลแรกที่เริ่มมีการปรับทีมตกชั้นดังนั้นเนี่ยผมว่า รายชื่อที่จะมีการประกาศออกมาเนี่ยแฟนกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยให้ความสนใจอย่างแน่นอนยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับนี่ไม่ใช่ชื่อแบบ Official อย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวรอทางสมาคมประกาศแต่มาส่องรายชื่อกันก่อนว่าตอนนี้ในสังคมโซเชียลก็เริ่มออกมา ดูแล้วว่าเฮ้ยในรายชื่อตรงนี้มีใครกันบ้างนะครับอ้างอิงแบบนี้ก่อนอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อตที่แกยืนยันชัดเจนว่าสำหรับนักกีฬาซีเนียร์ที่ไปเล่นนะต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับยุโรปหรือญี่ปุ่นรวมไปถึงเกาหลีนะครับจะได้เป็นตัวเลือกแรกๆของทีมดังนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับในแต่ละตำแหน่งก็จะดูได้อย่างชัดเจนนะครับคาดเดากันแบบนี้มีรายชื่อออกมานะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งส่วนของลิเบโร่ก่อนนะครับลิเบโร่ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวของปิยะนุช แป้นน้อยก็เป็นตัวหลักเลยนะตอนนี้ไปได้ดีกับลีกอเมริกาโดยมีตัวเลือกอย่างจิดาภานาหัวหนองนะครับนิชากรวันศุกร์ส่วนในตำแหน่งเซตเตอร์ครับแน่นอนพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับตอนนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยกำลัง peak เป็นตัวเลือกแรกๆของทีมแน่ๆนะครับโดยมีตัวอย่างณัฐนิชาใจแสนนุกนิกนี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในญี่ปุ่นปีแรกเนาะยังมีกนกพรแสงทองนะครับมีโสริยาพรมล่าหรือแม้กระทั่งสิริมามานกิจเป็นตัวเลือกเหมือนกันส่วนในตำแหน่ง middle block เนี่ยโอ้โหตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าจะเอา top จริงๆก็ต้องไปเลือกในลีกญี่ปุ่นซึ่งทัดดาวนึกแจ้งปีนี้ถือว่าแรงสุดๆนะครับตามมาด้วยหัตถยา บำรุงสุขนะครับยังมีน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับมีจรัสพรมนาศักดิ์หรือทิชกรบุญเลิศนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวเลือกนะแล้วก็ถ้ามาเปิดส่องดูเนี่ยนะครับตำแหน่งหัวเสาแล้วก็บีหลังเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายคือน้องสองไม่ทันแน่นอน วี เอ็น แอล นะนี่ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าน้องสองไม่ทันนะครับแต่ว่าตัวเลือกที่ยังอยู่เนี่ยถือว่าน่าสนใจนำทัพโดยอัจฉราพรคงยศนะครับปีนี้อาจจะไม่ได้เปี้ยงป้างกับ เอ็น อี ซี แต่ว่าประสบการณ์ถ้าเธอได้มาเล่นกับสาวไทยเรานี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับบุ๋มบิ่มชัชชุอร โมกศรีมาแน่พิมพิชยา ก๊กรัมย์ธนชาสุขสดหรือแม้กระทั่งดลพรสินโพเนี่ยขึ้นมาแน่นอนนะครับศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับณัฐิมากุบแก้วก็กลับมาแล้วตัวเลือกเยอะนะผมเห็นใน list รายชื่อเนี่ยดารินปิ่นสุวรรณกติกาแก้วพินวลิศลาศรีทาเลิศเออเนาะน้องเฟิร์นด้วยนะและอีกหลายๆคนใน list รายชื่อนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมพยายามจะเอากลุ่มผู้เล่นที่เล่นในลีกต่างประเทศเป็นตัวตั้งเป็นตัวแรกๆก่อนนะครับแต่ว่ารายชื่อต่อจากนี้ที่จะมีการประกาศน่าลุ้นสุดๆว่าจะมีนักกีฬาคนไหนเซอร์ไพรส์เข้ามานะครับก็อยากจะถามคุณผู้ชมแหละเพราะว่าผมเองก็ดูอาต้องยอมรับว่าดูไม่ได้ครบทุกลีกหรอกแต่หลายท่านดูครบนะครับคาดเดากันเข้ามาหน่อยว่าเฮ้ยใครบ้างที่จะ ติดทีมชาติไทยนะครับในยุคที่โค้ชอ๊อตกลับมาในรอบหลายปีนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่โหตามลุ้นตามเชียร์กันแบบเดือดเดือดมันๆแน่ไล่เลี้ยงแต่ วี เอ็น แอล ชิงแชมป์โลก ซี วี ลีก ซีเกมเดือดเดือดมันๆมากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าณเวลานี้เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเขาจะประกาศรายชื่อแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มฝึกซ้อมเตรียมตัวเตรียมทีมแล้วนะครับแล้วก็จะลงแข่งขันแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ